สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ล่าสุด Bitcoin ได้มีการ breakout ผ่าน Trendline Channel ขาลงออกมาเป็นที่เรียบร้อย มีการปรับตัวขึ้นไปถึงโซนประมาณ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย และเกิดแรงเทขายในภาพระยะสั้นเกิดขึ้นครับ โดยในห้วงปัจจุบันราคายังคงมีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ยอมหลุด หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีในภาพระยะสั้นจนถึงระยะกลางก็ได้ ซึ่งจะเป็นแรงสนับสนุนครับให้ราคา Bitcoin อาจจะไปต่อถึงโซน หกหมื่นหกพัน หรือแม้กระทั่งหลัก เจ็ดหมื่น ดอลลาร์เลยก็ได้ครับวันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์ในภาพรวมแล้วก็แผนเทรดระยะสั้นให้เพื่อนๆฟังกันครับว่าตรงไหนเป็นจุดที่คุ้มเสี่ยงแล้วเราสามารถเข้าเทรดตรงนี้ได้เลยหรือเปล่า ไปติดตามรับฟังพร้อมกันเลยครับลุย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด เดือน สี่ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะเพื่อนๆครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมคนละไลค์เท่านั้นไม่ต้องจ่ายตังค์ให้การสนับสนุนผมก็ได้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างกันได้เลยและใครที่เพิ่งมารับชมเนาะก็ฝาก Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับเพื่อนๆเอาล่ะเพื่อนๆครับวันนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในเมื่อราคา Bitcoin ก็คือได้มีการเบรกผ่าน Trendline Channel ขาลงออกมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเรามาเท้าความกันก่อนว่าในคลิปล่าสุดนะครับก่อนหน้านี้ผมได้บอกไปแล้วว่าราคา Bitcoin อาจจะไปต่อซึ่งการไปต่อนั้นนะผมให้ไปราวๆประมาณช่วงไส้เทียนเดิมหรือประมาณ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ target สวยๆหน่อยก็ประมาณ หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์นะและอาจจะมีการย่อเกิดขึ้นนะครับใครที่ยังไม่มีของนะอาจจะรอโฟกัสโซนด้านล่างเพราะว่าเป็นจุดที่มันปลอดภัยนั่นเองนะครับแต่ว่าในห้องปัจจุบันเพื่อนจะสังเกตได้ว่าพฤติกรรมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปครับแนวโน้มยังคงมีแรงซื้อกลับเข้ามาครับเพื่อนๆตรงนี้หลายคนคงตั้งคำถามมาแล้วผมสามารถเข้าตอนนี้ได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยแผนเทรดของผมเนี่ยกับเพื่อนกลุ่มเหาฉลามของผมเนี่ยมีการเข้า short ไปแถวๆประมาณปลายไส้เทียน หกหมื่นห้าพันสามร้อย ดอลลาร์โดยประมาณนะครับอันนี้จะเป็นในแฟนเพจ Facebook ของผมนะครับซึ่งผมได้มีการอัปเดตบอกไปว่าในกลุ่มเทรดของผมนะก็จะเป็นในห้อง LINE ฟรีนะครับแล้วก็จะเป็นใน Discord สำหรับ Member YouTube ผมได้อัปเดตบอกไปตั้งแต่ช่วงวันที่ห้านะครับว่าเราจะโฟกัส short ประมาณช่วงประมาณโซน หกหมื่นสี่พัน ขึ้นไปนะครับและผมก็ได้มีการปรับจุดเข้าเทรดไปประมาณ หกหมื่นห้าพันสามร้อย ดอลลาร์ซึ่งเราก็มีการเข้าเทรดกันไปนะครับแล้วก็นี่เป็นไม้ของเพื่อนๆนะครับที่ยังคง run trend มาแล้วก็น่าจะ ที พี ไปกันที่เรียบร้อยแล้วนะทีนี้ผมก็ขอฝากแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มั่นใจในจุดเข้าเทรดต่างๆไม่ได้มั่นใจในแผนตัวเองนะครับอยากมี community ไว้พูดคุยหรือชอบการวิเคราะห์ของผมเพื่อนๆ support ผมได้ง่ายๆแบบฟรีๆครับเพื่อนๆเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code Line ขอรับคนที่เทรดจริงๆเท่านั้นนะครับทักเข้ามาสอบถามกติกากันได้เลยมากไปกว่านั้นครับใครที่ไม่ได้เทรดเป็นประจำอะไรกันเนาะแต่อยาก support ผมซึ่งผมมีแผนเทรดทุกๆอย่างเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นภาพรวมหรือจุดเข้าเทรดต่างๆผมอัปเดตให้สำหรับ Member YouTube ครับเพื่อนๆตกเพียงแค่เดือนละสามร้อยบาทเพื่อนก็นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกลุ่มเทรดเหาฉลามเพื่อนๆสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้เป็นการ support ผมด้วยวิธีง่ายครับโอเคสำหรับในช่วงนี้นะครับราคา Bitcoin ผมก็มองว่าเป็นการยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้สวยงามนะครับเรามาดูว่าพฤติกรรมอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับอ่ะผมขอปิดทุกอย่างออกไปก่อน เรามาดูพฤติกรรมที่เราเล็งเห็นเลยกันนะครับในช่วงที่ผ่านมานะราคา Bitcoin มีการยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งจะบ่งบอกบอกในฝั่งของเทรนด์ในช่วงระยะเวลานั้นๆเลยกันนะครับซึ่งเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามราคาที่มีการยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองเส้นนี้ได้นะครับก็บ่งบอกถึงเทรนด์ขาขึ้นก็จะมีช่วงที่ sideway เนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยมีนัยสำคัญสำหรับเทรนด์นี้สักเท่าไหร่ นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีการยืนเหนือได้สุดท้ายก็ปิดลงมาต่ำกว่ายืนเหนือได้ก็ปิดลงมาต่ำกว่าอะไรอยู่ดีอะไรแบบนี้นะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญครับเพื่อนๆในฝั่งของรอบนี้ที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนครับเราอาจจะเหมือนกับก้อนเนี่ยมองไปเหมือนช่วงนี้ก็ได้ที่ก็กลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังคงไม่ผ่านนะครับในฝั่งของแนวต้านสำคัญจากแรงเทขายนะครับเราก็จะเห็นว่าแรงเทขายเนี่ยมันเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆในช่วงปัจจุบันสิ่งที่ผมแอบเล็งเห็นว่ามันแตกต่างกันออกไปนั่นก็คือในฝั่งของการที่ราคาเนี่ยนะครับได้มีการเบรกอะไรครับ trend line ที่เราไม่ผ่านไม่ผ่านนะครับในเมื่อก่อนหน้านี้มันเป็นการขึ้นไปแล้วไม่ผ่านแล้วย่อลงต่อนะครับจากการที่ ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยด้วยนะนะครับยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยด้วยแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการไม่ผ่าน trend line ตรงนี้ครับสิ่งสำคัญที่มันแตกต่างไปจากในอดีตที่ผ่านมาในห้วงของระยะสั้นรอบนี้นะครับนั่นก็คือว่าเราได้มีการ break out ออกมาแล้วแน่นอนครับใครที่เทรดตามในฝั่งของการ break out หรือการ follow trend ที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาก็คงจะเริ่มจากการพิจารณาเข้าเทรดนะช่วงปัจจุบันครับหรืออาจจะเป็นการ เอส แอล ที่ low ล่าสุด หรือบางคนอาจจะเป็นการ เอส แอล ที่ low นี้เลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเราเอาง่ายๆครับแบบป้องกันความเสี่ยงหน่อยเราอาจจะ เอส แอล เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคา มีการปิดหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองเส้นนี้ครับเพราะมันจะบ่งบอกถึงการเรียกได้ว่าเปลี่ยนเทรนด์ต่อไปเลยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันมีสภาพคล่องแถวๆเราประมาณโซน หกหมื่นห้าพัน ในภาพระยะสั้นแล้วก็เป็นกรอบ sideway ประมาณ หกหมื่นสามพัน ดอลลาร์แล้วกันครับ ซึ่งเราเล็งเห็นได้ว่านะครับ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในกรอบสั้นๆนะจริงๆมันก็ไม่ได้ใกล้ไม่ไกลกับช่วง high เดิมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็น หกหมื่นสามพัน ดอลลาร์คือมันจะเป็นกรอบ sideway ที่ค่อนข้างแคบมากๆฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับใครที่หวังจะไป run trend ในภาพระยะยาวนะครับซึ่งผมได้บอกไปแล้วว่าผมมองเป็นกรอบ sideway ในกรอบใหญ่สำหรับราคา Bitcoin ตั้งแต่โซน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน จนถึงโซน ห้าหมื่น ผมยังมองว่าราคาในภาพ ต่อจากนี้ในห้วงของ หนึ่งจนถึงห้า เดือนต่อจากนี้มันยังมีโอกาสที่จะวิ่งผันผวนค่อนข้างรุนแรงแบบนี้ได้อยู่นะครับ อันนี้เรามองในภาพสั้นๆเราเห็นได้ว่ามันเป็นกรอบแค่นี้เองครับเพื่อนๆทีนี้เราลองมาดูในภาพที่มันกว้างมากยิ่งขึ้นที่มันอาจจะเป็นไปได้เลยกันนะครับ เราเห็นได้ว่ามีสภาพคล่องครับที่มันค่อนข้างดึงดูดพอสมควรเหมือนกันอาจจะผลักดันราคาไปถึงจุดนั้นครับ ราวๆประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์และอย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ช่วงเปิดคลิปเลยคือ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์โดยประมาณครับ อันนี้เป็นโอกาสที่อาจจะเป็นไปได้เลยกันนะครับถ้าผมวิเคราะห์ตามในฝั่งของสภาพคล่องแล้วก็ตามการ break out ของราคา trend line ของ Bitcoin ครับ ผมพูดหมายถึงกับความเสี่ยงที่มันคุ้มค่าที่เราจะ cut loss เลยกันนะครับซึ่งเราอาจจะหมายถึงเราอาจจะยอม cut แถวๆนี้ครับดูเส้นค่าเฉลี่ยแล้วเราลุ้น ที พี อย่างน้อยๆนะครับโอเคตรงนี้อาจจะเป็นประมาณหนึ่งต่อหนึ่งโดยประมาณนะครับเพราะมันจะไปประมาณ หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์ นะครับตรงนี้เราก็สามารถ cut ได้หรือบางคนจะ cut ที่ไส้เทียนล่าสุดนะครับตรงนี้ อาร์ อาร์ ก็จะประมาณ หนึ่งจุดสี่ โดยประมาณนะครับก็ยังค่อนข้างคุ้มอยู่ หรือถ้าสวยงามหน่อยครับตามการ follow ตาม trend line ขาขึ้นแล้วเนี่ยเราลองตี trend line นะครับ อ่ะถ้าเขาเป็นพฤติกรรมแบบนี้ล่ะ อันนี้ไม่ยอมหลุดเขามีโอกาสที่จะอะไรครับ break ทะลุ หกหมื่นหกพัน ถ้าย่อ หกหมื่นหกพัน ได้แบบนี้นะครับ ย่อและยังคงมีแรงซื้อ มีแรงซื้อหมายถึงอะไรครับ มีแรงซื้อหมายถึงมีแรงซื้อเนี่ยดึงกลับขึ้นคืนเหมือนอย่างช่วงเนี้ยนะครับ เหมือนอย่างช่วงเนี้ย อ้าวเขาก็จะเป็นพฤติกรรมอะไรครับ เนี่ยแรงซื้อเหมือนเนี่ยช่วงเนี้ยที่แบบยืนพักตัวได้ไปต่อและพักตัวได้ อันนี้ไปต่อที่ หกหมื่นหกพัน ครับ เป็นสภาพคล่องแล้วก็เป็นแนวต้านสำคัญที่อะไรครับ มีนัยสำคัญมากๆเนี่ยตรงนี้นะครับไม่ผ่านไม่ผ่านตรงนี้มีพฤติกรรมอะไรบางอย่าง ตรงนี้ครับเป็นแรงผลักดันให้ราคาขึ้นไปขอบบนอะไรแบบนี้นะครับ แต่กรณีที่ โอเคต้องระมัดระวังแล้ว มันจะหมายความว่าไงครับ เราอาจจะไปรอโฟกัส short นะครับอีกทีแถวๆ หกหมื่นหกพัน ก็ได้ เพราะว่าการขึ้นมาครับ ผมไม่ได้บอกว่าการขึ้นมาที่ หกหมื่นหกพัน ราคาแบบมันจะต้องไปต่อเท่านั้นนะ มันจะต้องขึ้นไปที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน แน่ๆ ผมบอกแล้วนะครับว่าผมไม่ได้รู้อนาคต ผมให้เราเนี่ยไปโฟกัสตามพฤติกรรมนะครับ เราเป็นเหาฉลาม เราจะเกาะเขาไปนะครับ เราจะเกาะเขาว่าเขาไม่ได้พฤติกรรมยังไง เราจะไปตามเขานะ เราจะเกาะเขาไปนะ แสดงว่าถ้าเขาเกิดพฤติกรรมในการกลับตัวแถวๆ หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์ครับ โอกาสที่เป็นไปได้นั่นหมายความว่าราคา bitcoin อาจจะมีการย่อพักตัวเกิดขึ้นมาถึงโซนแนวรับสำคัญก่อนหน้า แถวๆประมาณ ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น อาจจะลงมาถึงโซน ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเราปรับดูในภาพใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะครับ เราอาจจะเล็งเห็นว่าสภาพคล่องที่โซน ห้าหมื่น มันก็ยังคงมีอยู่เหมือนกัน เรามาดูในฝั่งของ pattern graph เพิ่มเติมกันบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าเหตุผลสนับสนุนนะครับ นั่นก็คือในฝั่งของการ break out จาก pattern อะไรครับ ก็คือในฝั่งของ falling wedge นั่นเองนะครับ falling wedge เรา break ออกมาแล้วในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี มีการปรับตัวเป็นสีเขียว อาร์ เอส ไอ Daily ก็มีการ break through ผ่าน trend line ครับ นี่คือเหตุผลสนับสนุนที่ผมมองว่าการที่มาเข้าเทรดตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร ถ้าเรามีจุด cut loss ที่มันชัดเจน ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเสี่ยงอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีเหตุผลในการสนับสนุนที่ราคาอาจจะมีการ ปรับตัว rebound ขึ้นไปก็ได้นะครับ ผมไม่ได้หมายความว่าราคาเนี่ยมันจะต้องพุ่งขึ้นไปหลักแสนดอล หลังจากนี้นะ ผมยังไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับ อย่าลืมว่าภาพรวม ผมมองเป็นกรอบ sideway ตั้งแต่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน จนถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ครับฉะนั้นแล้วการที่จะปรับตัวในรอบนี้ ผมจะมองเป็นเพียงแค่การปรับตัวในภาพระยะสั้นหรือระยะกลางไปก่อนเท่านั้นครับตั้งไปก่อนนั้นครับ เรามาดูในฝั่งของการนับ wave กันเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าถ้ามองเป็นการนับ wave นะ อาจจะมองเป็นการย่อนะครับลง สอง เพื่อที่จะขึ้นอะไรครับ สาม สี่ ห้า ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าจุกขาห้าเนี่ยมันก็จะไม่เกินหลักประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ครับ ก็จะตรงกับสิ่งที่ผมมองเลยนะครับ ก็คือในฝั่งของสภาพคล่องนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกัน โอเค เรามาดูในฝั่งของทองคำกันบ้างนะครับ ซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้นะผมจะมีกลุ่มทองคำให้อัปเดตพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มฟรีนะครับที่เพื่อนๆสามารถสอบถามอะไรต่างๆ เกี่ยวกับทองคำแล้วก็ในโลก Forex ได้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่ให้เพื่อนๆได้รับความรู้อะไรต่างๆ จากผมไปแล้วกันนะครับ จะเป็นกลุ่มฟรีสำหรับ Forex นั่นเองนะครับ ซึ่งเห็นได้ว่าในภาพระยะสั้นนะครับ ทองคำนะครับก็เริ่มมีการ sideway ออกข้างเป็นพฤติกรรมแปลกๆนะครับ เราอาจจะมองเป็นในฝั่งของ falling wedge ในภาพระยะสั้นนะครับ แต่ว่าในห้วงนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้จากในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ นะครับเริ่มมีสัญญาณอะไรครับ bullish divergence เกิดขึ้นนะครับใน time frame สี่ชั่วโมงหมายความว่าหน้าเทรดของเราอาจจะเป็นกรณีประมาณนี้ครับอาจจะเป็นการ break ผ่าน falling wedge ขึ้นไป ที พี ในฝั่งของ Fibonacci ครับถ้าเราลองวัดกันนะครับก็อาจจะไม่เกินสักประมาณ สองพั พันเจ็ดสิบ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับประมาณ Fibo ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับโดยที่ในภาพระยะสั้นเนี่ย Stochastic สี่ชั่วโมงนะครับยังคงอยู่ overbought อยู่นะครับผมอาจจะรอให้ราคามีการปรับตัว reset แล้วเราก็ค่อยไปโฟกัสในฝั่งของขา short นะครับแถวๆโซนฟิโบนัชชีอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเทรดได้ทั้ง สอง รูปแบบเลยนั่นเองนะครับสำหรับทองคำครับเพื่อนๆก่อนไปฟังสรุปกันนะผมก็ฝากทิ้งท้ายสำหรับใครที่อยาก support ผมและอยากวางแผนเทรดไปกับผมนะครับแบบฟรีๆตลอดชีวิต ผมขอรับจำนวนจำกัด และก็คนที่เทรดจริงๆเท่านั้นครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันในกลุ่มเหาฉลามของผมได้นะครับอันนี้จะเป็นห้องฟรีแล้วก็จะมีแบบ support YouTube ด้วยเนาะผมพูดถึงห้องฟรีกันแล้วกันครับเพื่อนๆก็จะเป็นแผนเทรดต่างๆ ข้อมูลภาพโดยรวมต่างๆ แล้วก็จะมีเพื่อนๆนะครับพูดคุยกันอยู่ในนี้นะครับเป็นกันเองมากๆ เพื่อสามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับก็สแกน คิว อาร์ Code Line ทักเข้ามาสอบถามกติกากันได้เลยครับ มากไปกว่านั้นก็จะเป็นในการ support YouTube นะครับเพื่อนอันนี้ก็จะตกเพียงแค่เดือนละ สามร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมในกัน และก็อาจจะไม่ได้เทรดเป็นประจำหรืออาจจะเทรดกระดานเทรดไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆสามารถกดสมัครทางช่อง YouTube ได้เลยครับเรามาสรุปกันคร่าวๆกันที่ในฝั่งของ gap กันก่อนนะครับก่อนหน้านี้จริงๆราคา bitcoin มีการดีดตัวไปประมาณ หกหมื่นห้าพัน กว่าๆเนาะซึ่งมีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ ผมก็ได้มองว่าการที่เขาย่อลงมาเนี่ยเหมือนเป็นการย่อลงมาเคลียร์ gap นะครับที่มีการเปิดทิ้งเอาไว้ และก็ยังคงมีแรงซื้อถาโถมเข้ามา ซึ่งเราดูตามพฤติกรรมของแท่งเทียนนะครับว่ามันมีแรงซื้อเข้ามาจริงๆในภาพระยะสั้นว่าในภาพระยะสั้นนะครับมันมีการเบรกในฝั่งของ falling wedge ออกมานะก็คือเป็น trend line ตรงนี้นะครับ break เอาออกมาและมีการย่อ แล้วก็จะเห็นว่ายังมีแนวต้านสำคัญจากขอบบนของ flag อยู่นะครับก็อยู่ราวประมาณ high ก่อนหน้านะครับหรือผมได้บอกไปแล้วว่าเขาอาจจะเบรกทะลุนะครับกรอบ flag ออกมานะครับและนะครับการเบรกออกมาดูพฤติกรรมว่าเขามีการย่อพักตัวไหมถ้ามีการย่อพักตัว เราก็จะกาวกันไปที่ target target ถัดไปเนาะตามในฝั่งของสภาพคล่องที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ โดยรวมตอนนี้นะครับผมให้นัยสำคัญที่ราคา bitcoin มีโอกาสจะพุ่งไปที่ หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์เป็นอย่างน้อย ผมมองว่ามีโอกาสแล้วกัน ไปถึงจริงๆไหมผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันมีโอกาสพอสมควร ซึ่งในภาพใหญ่ผมอาจจะมองเป็นการขึ้นไปถึง เจ็ดหมื่น ด้วยก็ได้นะครับ ต้องรอดูพฤติกรรมตรงนี้อีกทีหนึ่งซึ่งในกรณีที่ตรงกันข้ามครับ การสมมติขึ้นมาที่ หกหมื่นหกพัน เนี่ยนะครับ เกิดแท่งแดงๆแบบนี้ ผมก็จะมองว่าราคา bitcoin มีโอกาสขึ้นมา เพื่อที่จะลงต่อไปอย่างน้อยๆขอบล่างของกรอบ sideway อีกทีหนึ่งนั่นก็คือเราประมาณช่วงอะไรครับ แถวๆ หกหมื่น ดอลลาร์อีกทีหนึ่งหรือแย่หน่อยนะครับ ก็คือลงไปโซน ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์เลย ก็แรงสนับสนุนต่อไปนั้นก็มาจากในฝั่งของ เอ็ม เอ หนึ่งร้อย Daily นะครับ เราสามารถกลับมายืนเหนือได้ เห็นได้ว่าอดีต ถ้ายืนเหนือได้นะครับ แนวโน้มของเทรนด์หรือราคา bitcoin หลังจากนั้น ก็สามารถนะครับจะไปต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ลองหาความเสี่ยงที่เราเหมาะสมแล้วกันนะครับ ว่าเพื่อนๆจะ cut loss จุดไหน ซึ่งผมเลยให้นัยสำคัญที่ราคาอาจจะไป หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์เป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับมุมมองของผม ผมอาจจะมองผิดก็ได้นะครับเพื่อนๆมาสรุปกันนะครับว่าในภาพระยะสั้นผมเองมองว่าในเมื่อราคามีการ break out และกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้นะครับผมก็เลยให้นัยสำคัญ จากเทรนด์และก็ในฝั่งของสภาพคล่องด้วยนะครับว่าราคาอาจจะดีดตัวไปที่ หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์เป็นอย่างน้อยครับแล้วก็กาวกันไปที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ซึ่งใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนการเทรดหรือจุดเข้าเทรดนะครับเพื่อสามารถสแกน คิว อาร์ Code Line นะครับทักเข้ามาสอบถามกติกาในการเข้ากลุ่มเทรดเหาฉลามของผมได้แบบฟรีๆครับหรือจะเป็นการ support YouTube ก็ได้ยังไงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวานกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ